สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ส้มเปิดช่องใหม่นะคะ ช่องส้มมี่ Channel แล้วกันเนาะโอเคค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะ ส้มจะชวนเพื่อนๆนะคะ มาทำเป็นเมนูเค้กกันนะคะ ถ้าเราไปซื้ออะข้างนอกใช่ไหมคะ เราคิดง่ายเกินไปหรือเปล่า เออ วันนี้ส้มก็เลยจะมาทำเค้กที่ทำมาจากไมโครเวฟนั่นเองนะคะ ง่ายๆเพียง หนึ่ง นาทีเท่านั้นนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูอุปกรณ์ของเราก่อนเลย มันจะมีอยู่สองตัวนะคะ ที่อยากแนะนำ เมื่อวานไปเดินโลตัสมา จะมีอยู่สองตัวนะคะ ที่ส้มสนใจก็คือจะเป็นตัวแรกเลย เป็น Imperial นะคะ Moist Chocolate Cake นะคะ แล้วก็ตัวที่สองเลย จะเป็นตัว Vanilla Classic Cake นะคะ นี่ ทั้งสองตัวนะคะทำใช้แค่ไมโครเวฟง่ายๆเท่านั้นเอง เรามาดูส่วนผสมกันก่อนเลย ก่อนอื่นนะคะ ตัวนี้จะเป็น มอยส์ช็อกโกแลตเค้กนะคะ หนึ่งร้อย กรัม อย่างที่สองนะคะ เราจะใช้เป็นไข่ไก่ค่ะ เบอร์สอง จำนวนหนึ่งใบนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกันดูเลยว่าทำง่ายหรือเปล่า จริงอย่างที่ในนี้บอกหรือเปล่าเนาะ อ่า เวลาเปิดกล่องมานะคะ เราก็จะเจอนี่เลยค่ะ เป็นตัวของถ้วยกระดาษแบบนี้นะคะ โอเค เรามาดูข้างในกันนะคะ ติ้งดอง ข้างในมันจะเป็นตัวนี้เลยนะคะ ตัวช็อกโกแลต เป็นผงโกโก้อย่างนี้นะคะ ผงช็อกโกแลตของเราอย่างนี้นี่เองนะคะ ปึ๊บ วิธีทำเขาบอกว่าตีไข่เนาะ หนึ่งฟอง ใส่ลงไปในถ้วยเลย วิธีการทำของเขา นี่เลย ปึ๊บ ปึ๊บ เสร็จแล้วนะคะ เราก็คนค่ะ นี่ ปึ๊บ คนเลย ให้มันเข้ากันนะคะ ทำง่ายมากๆ ดูซิว่ามันจะเหมือนกับในรูปหรือเปล่า แต่ส้มคิดว่าของส้มน่า น่ากินกว่าในรูปนะคะ คิดว่าได้แหละ นี่นะ ปึ๊บ เรียบร้อยเลย แล้วปึ๊บ เราจะเทผงโกโก้กันนะคะ เทไปให้หมดเลยนะคะ เรามาลองดูกัน เทก่อน นี่ ปึ๊บ นี่เลยค่ะ เทจนหมดเลย อันนี้ส้มก็ยังไม่เคยทำเหมือนกันนะคะ วันนี้มาลองทำพร้อมๆกับเพื่อนๆเลย นี่เลยค่ะ เคาะ อันนี้ส้มก็จะเคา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 ะให้เขามันเข้าที่ เนี่ย นี่เขาบอกให้เติมแป้ง แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ โอเค แต่ส้มคิดว่าได้แล้ว นี่ ในเค้กก็จะแบบดูโอเคอยู่ เนียนๆเนาะ เมื่อส่วนผสมของเราเข้ากันแล้ว เราก็จะนำส่วนผสมในนี้เข้าไมโครเวฟนะคะ หนึ่งนาทีหรือว่ามากกว่านั้นเราก็ลองดูได้ โอเค ปึ๊บ นี่นะคะ ที่ทำตีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ <laughs> เราจะเราจะเข้าไมโครเวฟกันนะคะ เดี๋ยวเรา ไปดูกันเลย ใช้เวลาในการทำหนึ่งนาทีนะคะ เดี๋ยวเรามารอดูผลกันเลยค่ะ ติ้งเสร็จเรียบร้อยนะคะ มาเรามาดูกัน ว่ารอบนี้ เค้กของเราจะเป็นยังไง แต่กลิ่นหอมมากเลยว้าว มาดูกันค่ะ อันนี้คือเค้กของเรานะคะ <laughs> เค้กของเรานะคะ ดูสิ เหมือนไหม เหมือนไหมคะเพื่อนๆ ให้ดู <laughs> ของเราเนาะ ทำครั้งแรกนะจ๊ะ โอเคค่ะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ส่วนใครที่มีท็อปปิ้งนะคะ ก็สามารถที่จะ กินกับท็อปปิ้งได้เลยเนาะ แต่ของส้มส้มไม่มีนะคะ ส้มก็จะกินแบบนี้เลย เดี๋ยวรอให้มันเย็นมันนิดนึง เดี๋ยวส้มก็จะกินได้เลยค่ะ โอเคเพื่อนๆ อันนี้เค้กที่เราเข้าไมโครเวฟเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ เราใช้ นานหนึ่งนาทีครึ่งนะคะ ในการทำเนาะ แล้วก็ออกมาก็คล้ายๆอยู่เนาะ <laughs> อืม โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดีกว่า นี่เลย อู้ นี่ค่ะ นี่ค่ะข้างใน สุกอยู่เนาะ อืม โอ้ยังร้อนๆอยู่เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดีกว่าว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงเนาะ ติ้ง นะ อืม อืม รสชาติใช้ได้เลยค่ะ อร่อย ไปหาลองทำกันนะคะ ที่อันนี้ส้มซื้อที่โลตัสนะคะ น่าจะมีแบบทุกสาขาเลย ถ้ายังไงเพื่อนๆสนใจนะคะ ก็สามารถไปดูที่โลตัสได้นะคะ ในตัว Imperial Moist Chocolate Cake ตัวนี้นะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้SOMMYSOM Channel ด้วยนะคะ ท่านด้านล่างนี้นี้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้ต้องไปก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ